สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับหลงจ๋าไทบ้าน Channel มื้อนี้ก็ พาลงมาไฮ่ลงมานานะครับมื้อนี้ก็สิมายาม ที่เฮาใส่ปลาไว้ครับเอิ้นว่ายามโต่งหรือว่าเอิ้นว่ายามหยังก็ลองคอมเมนต์นะครับผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับเฮ็ด จัก เป็นตาบ่ได้อีหลีนะครับ เนี่ยบรรยากาศเอ่อรอบข้างๆนะครับนี่ ข้างๆนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปเบิ่งว่าว่าสิได้บ่ครับผมก็เอา เสียกฟางมัดซื่อๆเด้อครับจักสิได้บ่ได้นะครับเป็นตาพังอีหลีครับปากมันก็น้อยโพดที่จริงปากอะต้องหนากว่านี้นะครับเดี๋ยวเฮาก็สิ ย่างไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ทางที่เฮาสิไปยาม แนวที่เฮาใส่ปลาไว้ครับ ใส่เป็น ด่างเขียวบ่รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นว่าด่างเขียวนะครับ แต่ว่ามันก็บ่สีเขียวเลยครับนี่โอ้ยเขางามงามครับ นี่ก็ใส่ได้เด้อนะครับนี่มึงรอๆนี่ แต่ว่าผมเลือกจุดไว้แล้วโอ้มีหอยหอยนาผมนะครับ มันเป็นปลาซิวเนาะ ฟังเสียงน้ำไหลครับทุ่งนาทุ่งเขานะครับบรรยากาศ ช่วงใกล้สิบ่ายสองนะครับนี่ หม่องนี้ครับจุดหนึ่งครับที่แรกผมก็ว่าสิมาใส่เลยนี่ ปลานี่ครับนี่มันก็มีหูอยู่แล้วผมก็บ่ได้มาแบบมาใส่เนาะ เลือกจุดนี้ครับนี่ผมใส่ไว้เนาะนี่ จักสิได้บ่ได้ครับเบิ่งเฮ็ด ปากก็ทรงน้อยโพดครับนี่ นี่ น้อยโพดเนาะเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งนะครับ อ่ะเอามาดึงขึ้นเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ บ่เป็นตาได้อีหลีนะครับ มันก็มัดเอาเนาะ มันสิบังบังเงาจักหน่อยเนาะ สรุปว่า ก็บ่ได้นะครับเพราะว่า มันขาดไปนะผมเฮ็ดก็บ่มาตรฐานนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องหลายๆนะครับคลิปนี้ก็บ่ได้นะมาอย่างยำ ก็ผมเอา อาจสิแบบ บ่รอบคอบพอนะครับมันก็เลยแบบขาดเบิดนะครับ ว่าเอาเสียกอ่า เสียกฟางสีแดงเส้นใหญ่มัดเอานะครับมันต้องเย็บต้องเฮ็ดดีๆกว่านี้นะครับคลิปหน้าแล้วก็สิมาแก้มือใหม่ครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ ไปเจอกันในคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ